สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชมวัวลานนะครับ ตอนนี้นะครับ พาทุกท่านมาชมวัวลาน ของทีมงานอีกทีมงานหนึ่งนะครับของกุยบุรีนะครับ ซึ่งตรงนี้ คลิปก่อนหน้านั้นก็ได้ไปชม วัวลานของทีมงาน อีกชุดหนึ่งเนาะ
ชอนในชุก
อันนั้นเป็นของชอในชุกเนาะชอในชุก ซึ่งตัวนี้ผมก็พาทุกท่านมาชมวัวลานที่บ้านของหลาเป็ดเลยนะครับตัวนี้ ที่มายืนพูดคุยกับเราก็มีหลาเป็ดอีกท่านหนึ่งแล้วก็เป็นทีมงานเนาะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับสวัสดี ก็ต้องขอบคุณหลาเป็ดนะครับ ที่พามาชมวัวลานที่บ้านนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังเรานี่ก็มีโอ้โหเยอะแยะเลย นะครับ ก็มีวัวในตำนานตัวหนึ่งเนาะชื่ออะไรวัวตำนาน
แป้งหอม
แป้งหอม แป้งหอมนี่ก็สมัยก่อนนี่ก็จะเป็นรุ่นใหญ่เขาเล่นวัวรุ่นใหญ่กันเนาะสมัยก่อนเนาะ วัวรุ่นใหญ่เป็นบ้านไหน
บ้านนอก
บ้านนอกเลยใช่ไหม ไหนๆพูดถึงแป้งหอมแล้วอยากให้เล่าประวัติแป้งหอมให้ฟังนิดหนึ่งว่าเป็นไง
โอ้โหผมซื้อเข้ามา80,000ซื้อ
ซื้อมา 80,000
ครับซื้อสมัยนั้นมันก็ยังไม่แพงใหญ่
ประมาณกี่ปีที่แล้ว 80,000
10 กว่า 10 ขึ้น10 ขึ้น
10 กว่า 10 กว่า 10 20ไหม ประมาณ 15 ปี
ที่มาอยู่กับผมนี่15 ปีได้
อ๋อก็ประมาณ15 ปีเนาะ15 16 ปีอะ15 16 ปีที่แล้วไอ้หนูยังไม่เกิดบางคนยังไม่เกิดนี่ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดอย่า
ยังไม่เกิด รู้จักไหมไอ้หนูเนี่ย
ไม่รู้จักไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้จักกันนะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักฟังที่ทาง
เขาเล่า
เขาเล่ามาว่าเป็นยังไง บาไหนนะ
บาทนอกครับ
บานอก ผลงานก็เป็นไงมั้ง
ก็ได้พูกมาก็จะไม่ค่อยแพ้เป็นร้อยขึ้น
เป็นร้อยรอบ
ร้อยรอบขึ้น
กี่สนามเขาวิ่งประมาณกี่ไฟกี่สนาม
ก็เป็น10 สนามแหละ
เป็น10 สนาม
ไฟหลังนี่ก็293 รอบ
293 รอบ
แพ้ถ้า
แพ้
300 รอบยากัน
อ๋อที่บอกว่า293อีก3 รอบอีกพอครบ300ปั๊บจะหย่า
อย่าเลิกกัน
อะไรกันแต่พอดีเขาล้มก่อนแพ้ก่อนอ๋อเจอวัวจังหวัดไหน
แพ้ก่อนแพ้ก่อน
จังหวัดไหน
จังหวัดเพชรบุรี
วัวเพชรบุรีเนาะ
ครับ
หลังจาก แพ้เสร็จก็คือเลิกให้เขาหยุดเล่นไปเลย
หยุดเล่นเลย
หยุดเล่นเลยเนาะ อ๋อ อยู่ก็เล่นอยู่กับหลาเป็ดก็อยู่ประมาณกี่ปีเล่นเขาเล่นอยู่ในสนามประมาณถึง10 ปีไหม
ที่อยู่กับผมอะ
ที่เล่นเนี่ยที่เล่นเอามาเล่น่
อยู ไม่ถึงมาอยู่กับผมไม่ถึงประมาณ4-5 ปี
อ๋อ ประมาณอยู่ไม่อยู่กับหลาเป็ดประมาณ
5 ปีได้
4-5 ปีเหรอ
ที่ว่าเล่นอยู่นะ5 ปีได้
ที่ประมาณ5 ปี
แล้วช่วงนั้นก็เป็นโควิดก็เลยหยุดยาวมาเลย
อ๋อ
แต่ว่าช่วงนั้นก็ไปเดินไหนๆมั่งอะให้วิ่งบานไหนๆมั่ง
เป็นคานนู่นน่ะ
เป็นฐานมั่ง
แต่ที่เล่นจริงๆก็อยู่ประมาณ4 ปี 5 ปีเนาะบานอก
นอก
ประมาณ10 กว่าไฟเนาะ
ใช่
ไม่เคยแพ้ใครเลย
ไม่เคยแพ้ไม่แพ้
ไม่แพ้เลย
ครับไม่เคย
โอ้เนาะสไตล์เขาวิ่งเป็นไง แป้งหอมเนี่ย
ก็เขาวิ่งแบบ อึดทนอะ
ทนอย่างเดียว
ทน
ลูกทนนั่นน่ะวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ
ทนเลย เรื่อย
ไฟที่ว่าจำนวนรอบมากสุดก็คือไฟล่าสุดที่ใช่ไหม193รอบไอ้ 293เป็นไฟมากสุดเลยใช่ไหม
293รอบ ใช่
โอ้เนาะ
ปกติก็ร้อยฟาร้อยฟาร้อย
ก็คือ 100ขึ้นนะทั้งหมดเลย
ร้อยขึ้นร้อยขึ้น
โอ้นี่แหละครับแป้งหอมอยู่ด้านโน้นนะครับท่านผู้ชม นะครับครับเดี๋ยวผมจะ อินเสิร์ตภาพให้ท่านชม นะครับ ถือว่าเป็นวัวในตำนานตัวหนึ่งนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น อะไรนะที่เราชมเมื่อกี้
นกกระเต็น
นกกระเต็นนั่นก็เก่งอีกตัวหนึ่งนะครับก็ เป็นวัวที่คนรู้จักกันเนาะ นกกระเต็นบ้านนอก
ครับ
นี่ก็แป้งหอมบ้านนอกเหมือนกัน
ใช่ใช่
คนก็รู้จัก คนรู้จักหลาเป็ดก็เพราะตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่
อ๋อตัวนี้เนาะแป้งหอม ตอนที่เขาดังๆอยู่มีคนมาติดต่อให้มาขอขายขอซื้อไหม
มีมีมี
มีใช่ไหมเขาให้เท่าไหร่
ประมาณน่าจะ300,000 200,000ป่ะเนี่ยประมาณราคาเนี้ยแต่ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายเนาะ
ใช่
ก็ถือว่าหลายปีก็ถือว่าแพงกันเนาะ
แต่ สมัยนั้นก็
แพง 200,000 300,000ก็แพง
แพงอะ แพงอะ
แพงเอาการอยู่ถ้าเทียบกับเงินสมัยนี้นะ
ใช่ใช่
โอเค ในนี้
ก็ซื้อ
ของหลาเป็ดทั้งหมดเลยมีกี่รุ่นลองเล่าให้ฟังใหม่
ครับ สามรุ่น
3รุ่นนะก็มีรุ่นเล็กรุ่นจิ๋ว
จิ๋วเล็กกลาง
จิ๋วเล็กกลาง
ใหญ่ไม่มี
ผู้ใหญ่ไม่มี
ไม่มีไม่มี
รุ่นไหนเยอะสุดในเนี้ย
รุ่นรุ่นเล็ก
รุ่นเล็กเยอะสุด
เล็ก
ส่วนใหญ่ซื้อมาจากไหน
ก็บริเวณแถวนี้มั่งเพชรมั่งซื้อมา
แล้วแต่แล้วไปเจอยังไงเพื่อนบอกหรือว่าไปเจอที่สนามซ้อมหรือว่าไปเจอสนามจริง
แล้วแต่ เพื่อนบอกมั่งไปเจอสนามมั่ง
แล้วแต่
แล้วแต่ ครับ
แพงสุด กี่บาทที่ซื้อมา
ที่รุ่นนี้แพงสุดก็
รุ่นจิ๋วรุ่นเล็กเนี่ย
40,000 40,000
ประมาณ 30,000 40,000 สนามซ้อมเนาะง่ายสนามซ้อม
35,000 35,000 40,000
ถ้าสนามจริงก็คงไม่ได้เนาะถ้าสนามจริง2ไฟ3ไฟนี่ก็หลักแสนนะเนาะ 80,000 แสนนะ นะครับเดี๋ยวจะให้ทางหลาเป็ดพาชมเลยว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
ครับครับ ครับ
จะได้เห็นท่านจะได้ให้ท่านผู้ชมเห็นทีละตัว
ครับ
ครับครับ ดูชมไอ้ตัว ในตำนานก่อนนะในตำนาน ที่สร้างชื่อที่ทำให้คนรู้จัก หลาเป็ดบ้านนอกนะครับ นี่คือ
แป้งหอม
แป้งหอมนะครับ เล่าให้ผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างประวัติเป็นไง
ก็ บาร์นอกก็ถือว่าเหนียวแน่น
เหนียวแน่นเลยใช่ไหม
ครับ
ก็ที่บอกว่าชนะ10 ไฟต์ไม่เคยแพ้เลย
ครับแพ้ไฟหลังก็หยุดเลย
หยุดเลยพอแพ้ไฟต์ล่าสุดก็หยุดเลยก่อนหน้านั้นก็ชนะหมดเลยเนาะ นะครับนี่แป้งหอมนะครับวัวหลานตัวเก่งของ หลาเป็ดบ้านนอกนะครับนี่นะครับ
ยังอยู่
อายุเขาประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
20
ประมาณ20
ประมาณ20อัพ
ประมาณ20อัพเนาะ
ครับ
นี่ก็เลี้ยงเขาจนเขาเสียเนาะ
ใช่ใช่
เลี้ยงเขาจนเขาเสีย เนี่ยครับผู้ในตำนาน ตัวสร้างชื่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยว ดูตัวต่อไปพาชมตัวไหนด้วยก็ได้รับเป็ด
นู่นไปนู่นไป
อยู่ในนี้มีประมาณกี่ตัวหลาเป็ดรวมทั้งรุ่นกลางรุ่นใหญ่รุ่นจิ๋ว
สองสี่
ทั้งหมดเลยประมาณทั้งหมดนะ
เหลือ 3 4 5 6 7 8 9 10 2 14 15ตัว
ประมาณ15ตัวเนาะ
15
ประมาณ15ตัวซื้อเข้าหมดเลย
ซื้อมั่งลูกเกิดมั่ง
เอาลูกเกิดก็มีใช่ไหม
มีแม่หัวอยู่
เอามีกี่ตัวแม่วัว
40เลย
ได้มาจากไหนละเป็ด
ผมก็ซื้อโตๆมา
เราไหนบ้างที่
ก็เรามั่งไม่เรามั่ง
แล้วแต่
แล้วแต่
ที่ว่าคนรู้จักเราไหน ที่ของลาเป็ดนะ
ยังไม่มีเรายังไม่ได้ว่าซื้อเรานู้นเรานี้มาแค่ว่า ชอบก็ซื้อมา
ชอบก็ซื้อมา
เลี้ยง
40ตัวนี่ได้มานานยัง
ก็เลี้ยงไว้หลายปีแล้ว ผมก็
ออกไปกี่รุ่นแล้วลูกเขา
พอเป็นวัวภาคหนมมาเลี้ยงผมก็ขายไปไม่ค่อยจะได้ซ้อม
ตัวเดียวจะขาย
ขายแล้วถ้าจะเล่นก็ซื้อเล่น
ก็ซื้อ <laughs> พาชมตัวแรกนะครับ ตัวไหนครับ
ไอ้สวัสดีตัวโผสองเรื่อง
โพสองเรื่อง
ครับ
โพสองเรื่องเนี่ยเป็น
ได้ทุกบาร์
ได้ทุกบาร์ เขาเก่งบาร์ไหนตัวเนี้ย
บาร์รองได้นอกก็ดี
บาร์นองนายนอกก็ดี
ครับ
สนามจริงที่เขาเล่นครับ กี่ไฟต์กี่สนามแล้ว
ทำนอกวันนั้นไปชนะที่หลานปาเจ้ยก็ชนะทำนอกแล้วก็ไป ผูกบ้านใหม่แล้วหนองใหญ่ทำนอกแล้วก็ชนะฮะ
สองไฟต์วันสองไฟต์เนาะชนะสองไฟต์เลย
ครับ
โอ้ โอ้โหใช้ได้เหมือนกันนะน่ะตัวต่อไป
ตัวนี้ไอ้ลูกขีด
ลูกขีด
เดี๋ยวนี้ซื้อมา35,000ซื้อมา35,000
ตัวนี้35,000เนาะ
บาทไหนก็ดีแต่นอกผูกแพ้สองหนแล้ว ผูกนอก
เป็นเหล่าที่ไหนซื้อจากไหน
ซื้อมาแถว ขาล่างนี่แหละซื้อมา
อ๋อแถวเนี้ยแถวกุยเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
ซื้อมาตั้งแต่ตอนเล็กเลยป่ะ
ซื้อมาแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
หรือว่าวัวซ้อม อ๋อซื้อมาวัวซ้อมมาเนาะ
ซ้อมไปเห็นหลานซ้อมแล้วก็ซื้อมา
ก็รอดูสนามต่อไปเนาะ
ครับ
สองไฟนี่เขาแพ้ไปเนาะ
ครับแพ้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ซับปุย ซื้อมา30,000
ทับปุย
ครับ
บาไหนตัวเนี้ย
ทำบาร์สามอยู่ประจำเมื่อไฟหลังนี้ผูกนอกมือ70 รอบชนะ
เหรอ อืม
ซื้อมาจากเพชรบุรี
วัวเพชรบุรีเหรอมันไปอยู่นี่ถึงปียัง
อยู่นี่
ยัง
ยัง
ยังไม่
6 เดือน 7 เดือนหลานบ้านไม้เพิ่งชนะออดทั่วโลงมา
เออ อืมเหรอ
ครับชนะชุดหัวใหญ่ชุดหัวน้องโบ
โอ้ชุดนั้นเหรอ
ครับชุดนั้นมา
โอ้ไม่เบาเลยนะเพราะชุดนั้นเขาก็แข็งอยู่นะ
ตัวรองโคตรเก่ง
เออของนวลน้องโบเนี่ยชุดของออส
มาครับชุดไฟฟ้าแรกครับ
เออชุดที่ฟ้าแลบใช่ไหม
หัวใหญ่เลยครับ
เออว่าวัวใหญ่ทั้งนั้นเลยของออสด้วยลง
หลานบ้านไม้ครับล่าสุดไฟล่าสุด
โอ้
ครับลุยชุดนั้นมาครับ
อืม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 
แล้วกลับมาก็ถ่ายเขา
อืมอืม อืมอืมอืม โอเคนี่ครับโอ้
ลุยชุดขานชุดนั้นมาครับ
อืมอืมอืม
ไฟฟ้าแรกหมอน้องโบครับ
ครับครับอ่ะดูตัวต่อไป
นี่หนวดน้องแมม หนวดลูกแมมซื้อมาซื้อตัวนี้ซื้อ
อันนี้ลูกเกิดใช่ไหม ซื้อมาใช่ไหม
35,000
35,000นี่ได้มานานยัง
ซื้อได้เกือบปีละ
เกือบปีแล้วใช่ไหม
ครับ
อืมเขาถนัดมาไหนเนี่ย
ก็บาคาน
คานนะ
ครับ
ลงคานอยู่
ลองคานอยู่
อืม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 
ยังเล็ก
นี่รุ่นจิ๋วน้อยเนาะ อ้าวนี่น่าจะเป็นรุ่น
อันนี้รุ่นกลางอ่ะ
กลางเนาะตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
ครับ ลูกโคก
ลูกโคก
ครับ
เป็น
เป็นบัวบาลอง
ประวัติ บาลอง
บากลางๆได้
กลางกลางวางคานกลางๆได้เนาะ
นอกยังไม่ผูกไม่เคยผูก
แล้วสนามจริงเขาลง
บาลอง
บาลองกี่ไฟ
ก็ดีแต่วันนั้นทำลองแพ้มา
เลอ
<laughs>
ทำลองกี่ครั้งสนามจริงนะ
ทำลองครั้งเดียวแล้วก็แพ้
แพ้เลยใช่ไหม
ส่วนมากจะอยู่บากลาง
ก็คืออยากจะให้เขาเป็นวางคานวางบ่ากลางๆไป
ๆบาคานก็ดี
บ่าคานดีเลยเนาะไปช่วยชาวบ้านเขาอะไปช่วยเพื่อนเขาอะ
ครับ ใช่
อืมอืมอ่า
แต่นี้ ลูกดอกคือลูกดอก
ลูกดอกใช่ไหม ลูกดอก เป็นไงเป็นวัวที่ไหนเหล่าที่ไหน
ซื้อแถวชะอำมา
อืม
40,000
เออ นี่เหมือนได้มานานยัง
ได้มาปีนึงอะ
ปีแล้วเหรอตั้งแต่ลูกเล็กเลยป่ะ ว่า
รุ่นแล้วซื้อมา40,000
เนอะ
รุ่น
รุ่นอยู่เนาะสนามซ้อมเนาะ
ครับ
ตอนนี้เขาอายุประมาณเท่าไหร่
จนนี้มันผัดฟัน
น่าจะประมาณสองกว่าเนาะ
คู่หนึ่ง คู่เดียวมันน่าจะ
สาม
2-3 ปี
สองสามปีนะประมาณนี้เนาะ
คู่เดียวเอง
อืมจะเป็นไงเขาผลงานเขาเป็นไงบ้าง
เคยปลูกบานนอกชนะไป
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งแล้วก็ทำในตลอด
แล้ว มันก็วางคานไป
วางคานไอ้
อืม
นี่ทำรอง ส่งไปแต่ว่าคานในหักหมด
อือ
คานในจะแพ้หมดแต่ตัวมันไม่แพ้
เออ โอ้ บาลองอ่ะกี่ครั้งเขาลงบาลอง
หลายครั้งแล้ว
สามครั้งชนะหมดเลยใช่ไหม หรือว่า
แพ้หมดเลยเหมือนแต่ว่าคานในมันไม่ช่วยมันเลยแพ้
คือไม่ได้แพ้ตัวเขาอ่ะ
ไม่ใช่ตัวเขา
คานแพ้ อืมมัน
ข้างในแพ้
ถ้าคานแข็งหน่อยเขาก็มีสิทธิ์ลุ้นนะเนาะ
ใช่ ครับ
อืมอืมอืมก็โอเคผมว่านะ โอเคโอเคต้องหาคานยังแข็งกว่าหน่อย ไหนอีกครับตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ ต่อ
ต่อ
ครับ
ลูกต่อเนาะลูกต่อ
ลูกต่อ
เป็นวัวที่ไหนครับ
เป็นวัวสำระยอดซื้อมา
ครับ นานยัง
ก็นานแล้ว
เลอ
ถูกนอกไปสองคนแพ้คนชนะคน
นานยัง
ถูกนอกมาเมื่อไม่กี่วันนี้
ที่ว่า ชนะหรือแพ้แพ้ใช่ไหม
แต่เมื่อก่อนหน้านั้นชนะ
ตัวต่อไป
เขาจะสัมภาษณ์เรื่องจริงแย่อยู่แล้ว ไอ้นี่หัวบ้ารอง
บาลองใช่ไหมชื่ออะไรครับตัวนี้
แต่ชื่อลูกหมู
ลูกหมูใช่ไหม
ลูกหมู
นี่เป็นลูกเกิดจากไหนครับเนี่ย
ซื้อมาอีกอ่ะ
ซื้อมาใช่ไหม นานยัง
ซื้อมาได้ปีแล้ว
เขาถนัดบาไหนอ่ะ
บาลอง
บาลองใช่ไหมกี่ครั้งแล้วบาลอง
บาลองสองครั้งทำได้สองครั้ง
เป็นไงผลงานสองครั้งเนี้ย ชนะหรือแพ้
ก็เสมอกันมั่งแพ้มั่ง
พอไปได้เนาะ
เอาไปได้
พอไปได้ไม่ได้เหรอเอาโอเคอ่ะ เหลืออีกสองสามตัวอ่ะ
ครับ
สองตัวนี้
อันนี้ลูกฝัน
หมอลูกขวัญเนาะเนาะ
ผูกนอกแพ้ผูกนอกแพ้มา
ไม่นานนี้ใช่ไหม
ไม่นานนี้
แล้ว ก่อนนั้นน่ะ
ตอนนั้นผูกนอกแต่ก็เจ้ากันเปล่า
กี่ครั้งแล้วเขาลงสนามจริง
หลายครั้งแต่ว่าทำบาใน
อ๋อวางคานนั่นน่ะ
วางคาน
วางคานแต่วางนอกสองครั้งก็เจ้าครั้งหนึ่ง
เจ้าครั้งหนึ่งแล้วแพ้ครั้งหนึ่ง
แล้วก็แพ้ครั้งหนึ่ง ส่วนใหญ่เขาจะถนัดในมากกว่าเนาะผมว่าเนาะ
ชอบใน
ถนัดคานมากกว่า
ตัวนี้ยังไม่ได้ผูกนอกเลยแต่ ใส่ในอยู่
ใช้นายอยู่ใช่ไหมนี่ชื่ออะไรตัวนี้
ใส่ในอยู่
นวลไฟแนนซ์
ครับ
เป็นวัวที่ไหนครับเนี่ย
นะ
วัวจังหวัดไหนซื้อมาจากจังหวัดไหน
เพชร
วัวเพชรอะเนาะ
ครับ
นี่บาทไหน
อันนี้บาขาน
คานเหมือนกันเนาะ คานวางคานวางคาน
อันนี้รุ่นกลาง
อันนี้รุ่นกลาง
อันนี้รุ่นจิ๋ว
สองตัวนี้ก็รุ่นจิ๋ว
ลูกคอก
นี่ลูก นี่อย่างที่บอกลูกเกิดของเจ๊ต่อตัวนี้เนาะ
ตัวนู้นลูกคอกผมเอง
เนี่ยลูกเกิดของหลาเป็ดเองเนาะ เป็นไงสองตัวนี่
บาคาน
บาคาน
ครับ ยังไม่ได้ผูก
เนี่ยก็รอให้เขา
ซ้อมน้อยก่อน
ซ้อมดีกว่านี้ก่อนนะให้เขาแข่งซ้อมไม่ดีก็จะ ลงสนามจริงดู นะครับนี่ก็คือวัวลานของ หลาเป็ดนะครับก็ประมาณนี้14-15 ตัวนะครับเนี่ย14-15 ตัวก็ถือว่าเป็นวัวรุ่นเล็กรุ่นจิ๋วเยอะเนาะ
อยู่ที่อื่นแต่ว่า
จะมีที่อื่นเนี่ย ทีมงานนั่น
ของผมเองแต่ว่าไปเลี้ยงหลายที่
อ๋ อของหลาเป็ดเองเหรอ
ไปเลี้ยงที่อื่นนี้
ประมาณกี่ตัวที่เอาไปให้ทีมงานเลี้ยง
อยู่8-9 ตัวแหละอยู่ข้างนอกอ่ะ คนอื่นเลี้ยงให้มั่ง
ผลงานเขาดีไหมชุดนั้น
ก็ดีได้
ก็ดีนะพอไปได้พอลุยกับเขาได้
พอผมจะเล่นผมก็เอามารวมไป ให้เขาไปเลี้ยงไปเลี้ยงมารวมไป
ครับครับ เอาละครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ พาท่านผู้ชม ไปชมวัวลานของทีมงานของหลาเป็ดก็อยู่ตรงคอกด้านนอกตรงโน้นเนาะชุดหนึ่งก็มีประมาณ 4-5 ตัว แล้วก็ มาชมวัวลานของหลาเป็ดอยู่ตรงนี้ ก็มีรุ่นเล็กรุ่นกลางนะครับ ก็มีวัวที่เป็นวัวในตำนานอีกตัวหนึ่งก็คือ แป้งหอมนะครับตรงโน้นนะครับ ก็สุดท้ายนี้ทางช่องตลอนเที่ยวทั่วไทย นะก็ต้องขอขอบคุณหลาเป็ดแล้วก็ทีมงานทุกคนมากๆนะครับขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับ